It's the end of the world! Show your rock and roll. Show your rock and roll. I got a good sound and you got the lotus. Come on, let's do it right. We'll have a party and we'll tell the whole town. Keep your mama up all night. Just grab your guns and all your poison, 'cause we all came out here to play. Just the highway. Got one way straight to the end of the world. The highway. Open your eyes. Show your rock and roll. Show your rock and roll.
เอาเพียกแกแซวเพียก
สั่นดิให้เขาแล้วยัง
ให้แล้วทันใช่ไหม
ต่อครับเอาวางหน้า
เดี๋ยว
ไม่โอ้แหวนสวยเลยวันนี้
รับก่อนให้รับก่อนให้รับก่อน หน้าผม
ครับตอนนี้ก็ บอกเลยว่านะครับทางด้านสินสอดของท่านนะครับ
หล่อลูกก่อนค่อยหล่อลูกก่อนหล่อลูกก่อนชีวิตหล่อลูกก่อน อะไรแล้ว เอาลูกวายให้รักแม่เหมือนพ่อ นะ
คุณแม่กาญจนาสินรานะครับนี่คุณแม่ของเจ้าบ่าว ได้เจิมให้กับคู่บ่าวสาวของเรา ให้อยู่กัน พ่อสุนทรสินรานะครับก็ พ่อของ
สะสมมาตั้งนานนะ
สาธุสาธุสัจจารีวันนี้เป็นมื้อสันวันดีมาแม่ก็มดใส่วันไทยก็มดก่อนเป็นยอดแห่งวันและยามทั้งหลายบัดนี้หมายมี พ่อแม่ทั้งสองเปียงเปียงไปมีผู้ผาราชาลงดอกเราตอกดอกไม้น้ำเตียนโภชนะอาหารไก่หมูมันปันดอกไม้ก็ลงข้าวของขึ้นฝาอาหารเกี่ยวยองของวัดทั้งหลายจักมาทุกเกี่ยงเกี่ยงก็เอาสามที่สองสู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่สมรสในวันนี้ยามนี้ ผู้ข้าก็ขอน้ำรักทั้งสองเป็นที่จ้างเกิดมาที่เหลือก็ขอเอิญสามที่สองวันเจ้าทั้งสองไปตกลงหรือไปที่ไกลขออาจารย์ในวันนี้ ก็เป็นวันโอปากา ตามนิทานเจ้าเก่าไว้วาสกาปริโนสา นินานา ใส่ ใส่ก็มาใส่สองแจง เสด็จเข้าสู่ห้องทองกาล มันพุทโธมานะธัมโมมานะสังโฆมานะยังพุทธเสโตปริมุนา ปากแผลที่ตกความกังวลในสัตว์ก็ได้ความหิงสาก็นานาไหลหลากก็พิษปากพิษตาม ก็เป็นลำมาไกลก็เจ็บก็เป็นก็ป่วยก็ไข้ให้ได้ตกได้ไข้ได้ง่ายหนีไปพุทธังสรณังตกไปธัมมังสรณังตกไปทั้งสองมาหากันไปกันในขอบในขันในสูบในพาในวันนี้ยามนี้ให้ได้ถือหากันเป็นผัวแก้วเมียแสงถือหากันได้เป็นผัวแก้วเมียเต็ม ให้ได้ของรักกันให้ได้มุ่งเข้าเฝ้าหอ
เราจะบอกมัดมือมันแน่นดีครับมัดเต็มใจ มัดมันแน่นแท้เลย เขาบอกอย่างนี้นะมันแน่นแท้มันคือเนาะ เหมือนกับคนเอาคนแก่แบบเราว่าไว้ว่า เอาไฟเป็นกัน มาฟันเป็นเกียรติ พ่อหลวงก็ท้องอยู่นี่แล้วนะครับแล้วก็พ่อหลวงศรีจันทร์เนี่ยพ่อหลวงท้องไงแล้วครับ เอามาก็เชิญทางไหนเลย
อืม อ่า ถอดข้อมือ ถอดข้อมือมัดเลย ส่งตัวแทนมา
แก้วแม่แสงห้างการแป้งกันคือลุงเท่าเท่าหอเมื่อได้อยู่เย็นเป็นทุกข์เจริญก้าวหน้าด้วยหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าในโภคทรัพย์สมบัติเจริญก้าวหน้าด้วยอายุวันนาสุขะอยู่เย็นเป็นทุกข์มีอายุมั่นขวัญยืนเธอต่อไปก็ขอเชิญรับพรจากพ่อแก่พ่อแม่เด้อ ภาโกวันนาวาทาโกสุขาวาทาโก โตสัมปทาทุกขาโรกา พยาเวลาโสกาจันโตจุปัทวาเนกาอันตรายาปิเวนาจตุสะ สะสะ
ที่ไปนะครับกินข้าวกินน้ำกันไปตามสบายนะครับตอนนี้เราคงจะยุติเสียงตรงนี้ก่อนนะครับ
ทำไงบอกด้วยนะ
ได้เวลา
ไหนครับ นะ
เนี่ยตอนนี้เขาเศร้าดีมีสุขเด้อ
วันเอาขวดน้ำวันหน่อยเนาะ
เนี่ยสวยทั้งเลย
โอ้น่าไว้ใช้
อันนู้นนะ ทำเป็นรูปหัวพญานาค
อืม
อีกเออนั่น
ห้ามทำ เฮ้ยดึงออกเลย ดึง
ได้
สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่
หมอกและควันช่วยกันพรางตา
มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่
แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหาใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
อาจมีสักครั้ง ที่เราสองคน ผ่านทางที่วกวนอยู่ใกล้ๆกัน
ใบไม้เพียงใบหนึ่ง หล่นตอนที่เดินผ่านฉันคงจะมองมันเมื่อเธอเดินผ่านมา อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่
หมอกและควันช่วยกันพรางตา
มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่
แต่เราก็หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ